สำหรับปืนใครที่เป็นรุ่นเก่านะครับราง สิบห้า มิล สิบหก มิลหาขาจับไม่ได้เลย ก็มานี่เลยครับขาก้ามปู leupold ใส่ได้แน่นอนนะครับ หรือบางท่านอยากมองลอดศูนย์เปิดได้หาขาไม่ได้นะครับ เอาตัวนี้ไปเลยเหมือนกัน leupold นะครับ สูงตั้ง ยี่สิบแปด มิลนะครับ สวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับ คลิปนี้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่คลิปกล้องนะฮะเป็นคลิปขาจับซึ่งหลายคนเนี่ยมีปัญหากันเยอะเลยเกี่ยวกับปืนลูกกดยาวรุ่นเก่านะฮะรุ่นเก่าเนี่ยรางเขาจะไม่ใช่ สิบเอ็ด มิลจะเป็นราง สิบห้า มิลหรือ สิบหก มิลบางท่านก็เอาขาจับ สิบเอ็ด มิลไปตะไบออกไปเจียออกนะครับอาจจะยุ่งยากนิดนึงถ้าทำไม่เป็น อันนี้นะฮะขาแท้ leupold สำเร็จรูปเลยนะครับ บางคนก็เรียก leupold บางคนก็เรียก leupo เอาแล้วแต่เรียกแล้วกันนะครับของแท้วังบูรพานะครับ จับคอท่อกล้อง ยี่สิบห้า มิลเท่านั้นนะฮะจับ สามสิบ ไม่ได้จับได้แค่ ยี่สิบห้า มิล สามสิบ ยังไม่มีผลิตนะฮะยังไม่มีผลิต ถ้าคอท่อ ยี่สิบห้า มิลมาตรฐานทั่วไปอะจับได้เลย อันนี้จับรางได้ตั้งแต่ สิบเอ็ด มิลนะฮะจนถึง สิบหก มิลเลยมันถ่างได้นะครับเห็นอย่างนี้นะครับแม้จะเป็นน็อตตัวเดียวแต่แข็งแรงมากเพราะเป็นระบบจิกนะฮะไม่ใช่เป็นระบบหนีบมันจิกเข้าไปเหมือนก้ามปูเลยนะครับ ตัวนี้ความสูงอ่ะ ยี่สิบแปด มิลลิเมตรมองลอดศูนย์เปิดได้สบายสบายได้ทุกกล้องเลยแม้หน้า ห้าสิบ ก็มองลอดศูนย์เปิดได้นะครับ ทำจากเหล็กอลูมิเนียมอย่างดีแข็งแรงทนทานมากสินค้ามีประกันหนึ่งเดือนนะครับตัวไขครบนะฮะของแท้นะฮะอันนี้ของแท้นะครับจากเมืองนอกเลยนะครับ นี่ leupold นะครับ ราคาไม่แพงด้วยเก็บเงินปลายทางก็มีนะครับ นี่ สนใจสินค้าก็ทักหากันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องปุ๊ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ